ขยะอิเล็กทรอนิกส์กว่า หนึ่งร้อย ล้านตันกำลังถูกนำเข้าแอฟริกาอย่างผิดกฎหมายทุกปีนะครับ ภาพเด็กหกขวบนั่งอยู่บนกองชิ้นส่วนเหล่านี้ และพยายามหารายได้จากการคัดแยกสิ่งต่างๆ ที่คนคิดว่าใช้งานไม่ได้แล้ว ได้เกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับ ภาพเหล่านี้อยู่อีกมุมหนึ่งของโลกในประเทศจีนเช่นเดียวกัน ภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ifixit dot com เพื่อรณรงค์ให้ทุกคนจากทั่วโลกตระหนักและเห็นคุณค่าของการช่วยซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยตัวเอง โดยภายในเว็บไซต์มีการแจกคู่มือฟรีให้ได้อ่าน เพียงแค่ search ชื่ออุปกรณ์ที่ต้องการจะค้นหา แล้วคลิกดูที่ Repair Manual ก็จะเห็นได้ว่ามีหลายคนโพสต์เข้ามาตั้งคำถามปัญหาที่พบบ่อย แล้วก็จะมีอาสาสมัครเข้ามาช่วยไขข้อข้องใจ แล้วก็แนะนำวิธีการซ่อมด้วยตัวเองอย่างง่ายๆ และที่ดีไปกว่านั้นก็คือหากขั้นตอนต่างๆจำเป็นจะต้องใช้อะไหล่เว็บไซต์แห่งนี้ก็จะมีจำหน่ายให้ในราคาที่ถูกเพื่อให้บริการกับช่างคอมพิวเตอร์มือสมัครเล่นด้วย จริงอยู่นะครับที่ผู้ผลิตหลายรายอาจจะพยายามบอกว่าอุปกรณ์ชิ้นใหม่ของพวกเขานั้นใช้ชิ้นส่วนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแทบทุกชิ้นมีการวางแผนและคำนวณเวลาให้ผู้ใช้จะต้องเปลี่ยนเครื่องทุกๆหนึ่งปีหรือสองปี เพราะมันจะเริ่มเกิดปัญหาและเมื่อถึงตอนนั้นค่าซ่อมอุปกรณ์ก็ไม่แตกต่างจากเครื่องรุ่นใหม่อาชีพช่างซ่อมอาจจะเป็นอาชีพที่มีรายได้ไม่ค่อยน่าพอใจนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วพวกเขากำลังช่วยสิ่งแวดล้อมโลกอีกทางหนึ่งด้วย เราทุกคนสามารถที่จะเป็นช่างซ่อมได้นะครับลองคลิกศึกษาด้วยตัวเองที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ifixit dot com ครับ